โอเคนะครับกราบสวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวฮีโร่ตัวใหม่นะครับ ที่เพื่อนๆได้ขอกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ได้ ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test ฮีโร่ตัวใหม่กันนะครับ แล้วก็ขอบอกเลยว่า patch นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับตัวนี้ครับ อีเวนต์ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มอะไรไปไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ฮีโร่แต่ละตัวนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติเปลี่ยนกันไปนะครับ เช่นตัวปืนนะครับ จาก2กระบอกอันนี้แม่งถือไรเฟิลเลยนะครับ แล้วก็ ตัวร่าง skin มันก็ถือได้ว่าเท่พอสมควรเลยครับ แม่งถือบาซูก้าเลยครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ โหดมากมายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามดูให้ทั่วถึงนะครับ ฮีโร่ตัวไหนมีการอัปเดตอีกนะครับ แล้วก็ต้องดูกันเยอะๆนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็มีแต่ฮีโร่ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จิ๊กซอว์เผลอๆมันยังไม่เข้าเลยตัว M ผมก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร item อะไร ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีกิจกรรมที่เก็บจิ๊กซอว์แน่นอนเลยที่ว่ามันเคยเอาลงไว้อะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ลืมไปนะครับ มันมี rune ด้วยนะครับ นี่ครับ skill นะครับ skill ต่อสู้นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า skill ต่อสู้นี้คืออะไรนะครับ skill ต่อสู้นี้คือ teleport นะครับ เราสามารถ teleport เข้าไปหา creep ได้นะครับ แล้วก็หาป้อมได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันดูนะครับ แล้วเราก็จะลองรีวิวฮีโร่ตัวใหม่ด้วยนะครับ ว่าโหดหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าผมจะเล่นแบบโหมดกำหนดเองดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราไปลง rank หรือไปลง โหมดอื่นอ่ะ ผมกลัวว่าผมจะ กดเลือกฮีโร่ใหม่ไม่ได้ก็เลยกลัวจะไม่ได้รีวิวก็เอาเป็นที่เรากำหนดเองดีกว่านะครับเพื่อนๆโอเค เราเข้าไปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะสร้างเป็น ให้มันสัก5คนไปเลยนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เราจะได้มาดู skill กันด้วยนะครับโอ้โหแล้วก็ทางเข้ามาในเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้คือกราฟิกตรงนี้ก็ ทำใหม่ถือได้ว่าสวยพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค เอาแล้ว skill ไอ้พวกนั้นไปไหน นี่ครับอ๋อพอกดโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เราจะเอาเป็น teleport นะครับส่วนวิธีการเอาของของมันก็ถ้ามันมาสายนี้ผมว่าแสดงว่ามันต้องเป็นสายเกี่ยวกับ พลังโจมตีแน่นอนครับเพื่อนๆโจมตีกายภาพนะครับ ดูจากทรงแล้ว ตอนแรกที่ผมดูคลิปแรกๆนะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นฮีโร่เกี่ยวกับพวกแบบสายพลังป้องกันออกของป้องกันด้วยแล้วก็ออกของ damage ด้วยนะครับ แต่ว่าผม จากความที่ผมคิดอะผมว่ามันน่าจะเป็นสาย damage แบบโหดๆเลยครับ ถ้าไปเล่นสายผสมผมว่า จะไม่โหดนะครับ ผมดูจากทรงแล้ว คือตอนนี้เราก็มารีวิวกันสดๆเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่า เล่นก่อนหรือว่าลอง test skill ก่อนนะครับ ถือได้ว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่สวยมากมายนะครับสำหรับฮีโร่ครับดูครับ ข้างบนมันน่าจะเป็น skill นะครับเราจะมาลองทีละ skill นะครับแล้วก็ warp ตรงนี้คือ อ๋อมัน warp ไปได้แค่นี้เองครับเพื่อนๆปุ๊บ อ๋อนี่ครับ สามารถ warp มาตรงนี้ได้เลยครับ ดูครับ นี่ครับ อ๋อ Cooldown ก็อยู่ประมาณที่150วินะครับ ถือได้ว่าดีเลยพอสมควรนะครับสำหรับ skill teleport นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดู skill หนึ่ง skill หนึ่งผมขอทดลองเป็น skill ครับ เป็น skill เหมือนสายฟ้านะครับ แล้วก็โหแล้วผมบอกให้เอฟเฟกต์มันอลังการอยู่นะครับเพื่อนๆ skill สองคืออะไรครับ อ๋อ โอ้ยผมถือได้ว่าฮีโร่ตัวนี้โหดพอสมควรเลยครับสำหรับสายเปิดนะครับ นี่ครับ เวลาเราใช้ skill หนึ่งนะครับ ไอ้จรวดเรามันก็จะตามไปด้วยนะครับ เหมือนแบบว่าจะโจมตีด้วยนะครับ ถือได้ว่าโหดพอสมควรเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ จากการลองเล่นแล้วนะครับ แล้วก็ระดับความยากก็คือมันยากนะครับ ระดับความยากนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเล่นง่ายนะครับ เพราะว่า skill มันไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับ เดี๋ยวดูครับ ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มแค่นี้ครับเนี่ย โอ้ตายครับตายครับ นี่ครับตุ้ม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  โอ้โห ถือได้ว่า skill หนึ่งนี่มันมีผลต่อกับไอ้เครื่องบินข้างบนนะครับ ถ้าเราใช้ปุ๊บมันก็จะไปครับ ตุ้ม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 โอ้ยแล้วก็แรงอ่ะ ตุ้ม โอ้โห ขนาดของยังไม่มีเลยนะครับ ไม่มีของนะ เดี๋ยวผมจะลองออก step แบบ hardcore ดีกว่านะครับ อาจจะเล่นสายโจมตีไวนะครับ แล้วก็สายคีนะครับ แล้วก็ออกดาบเขียวนะครับ ผมว่าน่าจะโหดพอสมควรนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่าครับ เราก็มา test พร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเล่นกับ bot นะครับ เราก็ยังไม่รู้อะไรมากมายเท่าไหร่นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ ถือได้ว่าราคาจาก32,000ผมว่าคุ้มราคานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ulti กันนะครับเพื่อนๆ ulti มัน เดี๋ยวรอมันเข้ามาก่อนนะเราจะได้รู้นะครับ โอ้โห ulti ถือได้ว่าโหดพอสมควรครับ ตุ้ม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  โอ้โห ผมว่านะครับฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่ ผมการันตีได้เลยครับ ว่าโหดนะครับ โหดนะครับ เพราะว่า คือเอาง่ายๆว่าป่วนได้ใจดีนะครับ ไม่ได้แบบว่าอ่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอดู ulti อีกสักรอบนะ แต่ว่า ulti มันน่าจะเบานะครับ ผมรู้สึกประมาณว่า ulti มันจะเบา เบานะครับ ulti มันจะไม่ค่อยแรงครับ แต่ ulti มันดีตรงที่ว่าเราจะสามารถอย่างนี้ไปได้นะครับ นี่ครับ พุ่งชนนะครับ ตุ้ม ตุ้ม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  นี่ครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีเลยทีเดียวแหละเพื่อนๆ skill สองมันก็จะเป็นควงอย่างนี้นะครับ แต่ ผมว่า skill มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นอะไรที่ป่วนได้พอแบบสมควรเลยด้วย ตุ้ม โอ้ย ตุ้มบินไปโอ้โห ผมว่าราคา 32,000 คุ้มนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่ยังลังเลอยู่ก็ซื้อได้นะครับนี่ครับ ulti มันก็จะสามารถเหมือนติด stun ด้วยนะครับ เวลาเรากด stun เวลาเรากดไปเหมือนมันจะยกขึ้นนะครับทำให้มันหยุดชะงักไปชั่ววูบนะครับ ก็ถือได้ว่า ulti มันก็ไม่ได้แรงครับ แต่ว่าทำแต่เอาง่ายๆคือ ulti มันเป็นตัวป่วนได้ดีเลยแหละulti มันเนี่ย ulti นี้เป็นตัวป่วนได้ดีเลยนะครับเพื่อนๆเราจะออกเป็นดูดเลือดก่อนนะครับ เข้ามาไหมวะ โอเคนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าซื้อตัวนี้ดีไหมครับ ผมมั่นใจเลยว่าดีนะครับ ผมว่าดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นอะไรที่โหดมากมายนะครับ ฟินแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะออกเป็นคีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ว่าเราจะคีทีละเท่าไหร่นะครับ เราจะไปลองฆ่าไอ้แฟงโก้นะครับแฟงโก้ครับเดี๋ยวเราจะ ulti เข้าไปก่อนนะครับ ตุ้มตุ้มตุ้มเห็นไหมครับ มันจะไอ้นี่ได้ครับดูครับ แล้วเรา ulti นะครับ พอเรา ulti นะครับไอ้จรวดข้างบนมันจะยิงรัวๆเลยนะครับเพื่อนๆผมว่าเป็นอะไรที่ perfect มากมายนะครับ นี่ครับโอ้โห ผมว่าแม่งโหดว่ะตัวเนี้ย ไม่ใช่แบบขี้ๆเลยนะครับ ดูตุ้ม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  ผมว่าโหดใช้ได้เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ ที่เพื่อนๆยังลังเลอยู่ผมว่าไม่ต้องลังเลแล้วนะครับซื้อได้เลยนะครับ รับประกันความโหดแน่นอนครับ ตุ้ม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  แต่ไอ้จรวดรู้สึกว่ามันจะเบาไปหน่อยนะครับเพื่อนๆ ตุ้ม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  โอ้โหเล่นมันครับผมกล้าพูดเลยนะครับกล้ารับรองเลยนะครับ ว่าเล่นมันแน่นอนนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ อุ้ยอ้าวดึงกูอีก mana เราไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆ ตุ้ม ดูครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่โหดมากมายนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมป้อมมันจะแตกไปวะ <laughs> คือก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าป้อมแตกเร็วนะครับ เพราะว่าเรามารีวิว skill นะครับ แล้วก็รีวิวไอ้นี่นะครับ ฮีโร่นะครับ ว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ulti เข้าไปก่อนนะครับ เราจะวิ่งตามไปครับ โอ้ ตุ้มตุ้มตุ้มยก skill 2 skill 1โอ้โหโอ้โห นี่ครับมันเล่นมันตรงจุดนี้แหละครับ ผมว่ามั่นใจว่ามันถ้าเรากด ulti เข้าไปมันอาจจะโดนหมดทุกคนนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกรอบที่เป็นวงกลมตะกี้นะครับผมว่าน่าจะโดนหมดนะครับ เราจะออกคีย์กันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะออกเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าเราจะออกเป็นรองเท้า โจมตีว่องไวเลยแล้วกันนะครับเพราะตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นสายพวกโจมตีกายภาพนะครับ และ ulti โหลดเร็วๆนะครับ ulti ตุ้มตุ้มตุ้ม skill 2แล้วก็ skill 1ตามยิงตุ้มตุ้มตุ้มตายนะครับ โอ้โห นี่แค่ skill นะครับ ยังไม่ได้ออก skill ตีเลยครับ ตุ้ม ตุ้ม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  ตุ้ม โอ้โห ผมว่านะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คนที่ยังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมว่าจะเล่นดีไหมว่ามันจะโหดหรือเปล่าวะผมกล้าพูดเลยว่าโหดโหดครับโหดครับ เพราะว่า skill มันป่วนได้ดีมากมายเลยนะครับ แล้วก็ skill อย่างหนึ่ง skill มันโหลดไวด้วยครับ ดูครับ ตุ้ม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  เห็นไหมครับ skill มันโหลดไวด้วยครับเพื่อนๆ ตุ้มตุ้มตุ้มเห็นไหม โหมันเป็นอะไรที่ป่วนได้แบบสบายมากเลยครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ เอาไว้ป่วนชาวบ้านครับ แล้วก็ skill มันอาจจะเบาหน่อยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆครับ skill มันจะเบานะครับ แต่มันก็โหดดีครับเพื่อนดู ตุ้ม ตุ้ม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  หืม ดูครับแล้ว skill มันโหลดไวอ่ะเพื่อนๆลองคิดสภาพดิ ดูดิโอ้โห อ่ะป้อมจะแตกแล้วอ่ะ นี่ครับแล้วเรา skill ต่อสู้อันใหม่มันก็จะ teleport ได้นะครับ เวลาเรามีอยู่แสงสว่างนะครับเราก็จะสามารถ teleport ได้ครับอย่างเช่นเราจะ teleport ไปตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้ครับ เราต้อง teleport เข้าป้อมนะครับ หรือเข้า creep เรานะครับ เช่นอย่างนี้ครับ นี่ครับ เช่นอย่างนี้นะครับ เราจะสามารถ warp ได้นะครับนี่ครับ ถ้ามัน skill teleport ตัวนี้มันเหมือนเล่นใน HoN เลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เหมือน ulti มันถ้าเรากด ulti แล้วครับไอ้นั่นมันจะยิงรัวๆนะครับ พอไอ้นั่นมันยิงรัวๆนะครับ มันจะเป็นกิริยาแบบว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ ผมว่ามันน่ามีอะไรที่น่าสนใจอยู่ครับเดี๋ยวเราจะลอง ulti ดูครับ ตุ้มตุ้มตุ้มนี่ครับ แล้วมันยิงเองเลยนะครับ นี่ โอ้โห โอ้โห ผมว่า perfect เลยทีเดียวนะครับ ผมว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นอะไรที่ perfect มากมายนะครับ ผมว่าคุ้มนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปอย่างนี้ครับ ตุ้ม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  เรียบร้อยนะครับ ปุ้ม ถือว่าราคา 32,000คุ้มกับราคาที่ซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องลำเอียงเลยนะครับ ถ้าใครมีแต้มก็ซื้อได้เลยนะครับ ดูดีมากมายนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ แล้วก็โหดด้วยนะครับดูครับ ตุ้ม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  อืม อืม อืมอืมดิ้นนะ ดิ้นนะขอบอก กราบดินเลยนะครับกราบดินต่อไปเราจะออกไปไม่เห็นความสิ้นหวังนะครับ เราจะลอง ulti แล้วเราจะลองใช้ skill หนึ่งดูนะครับ ว่ามันจะหยุดหรือเปล่านะครับ ตุ้ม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  มันหยุดนะครับ เวลาเราสมมุติว่าเราใช้ skill ulti ไปแล้วใช่ป่ะไอจรวดข้างบนมันจะยิงอัตโนมัติถูกป่ะแต่พอเรากดใช้ skill หนึ่งปุ๊บ ไอ skill ulti ที่ว่ามันจะยิงนานนะมันจะหายไปเลยนะครับ ดูนะครับ ตุ้ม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  อย่างนี้ครับ ถ้าทางที่ดีนะครับ ถ้าเรากด ulti แล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งไปกด skill หนึ่งนะครับรอให้ไอจรวดมันหมดก่อนนะครับ เราค่อยกด skill หนึ่งเพื่อที่จะจรวดต่อนะผมว่ามันน่าจะเป็น combo อะไรที่โหดมากมายนะครับ สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ แต่ตัวมันรู้สึกว่าจะบางครับเพื่อนๆ แต่ถ้าตีก็พอสู้ได้ครับดูครับ ตุ้มยิงจรวดนะครับ แล้วก็ตุ้ม นี่ครับ skill มันจะเบาไปหน่อยนะครับ ถือว่า skill มันจะเบาไปหน่อยนะครับเพื่อนๆ skill มันจะไม่ค่อยแรงนะครับ ดูครับมันจะยิงนะครับ ไอ จรวดอันเนี้ย โอ้ลุงกูเป็นข้าวผัดเลยนะบักฮา ตายห่าเลยนะครับ <laughs> โอ้ย โอเคนะครับยังไงก็ต้องขอจบรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็สรุปได้นะครับว่า skill ulti นะครับ มันเวลาเรา ulti ไปนะครับจรวดมันจะยิงเองอัตโนมัตินะครับตุ้มตุ้มตุ้มนะครับ แต่ถ้าเรากด ulti ไปแล้วนะครับ แล้วเรากด skill หนึ่ง skill หนึ่งไปด้วยนะครับ ulti ที่ว่ามันจะยิงรัวๆมันจะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเพื่อนๆ ulti เข้าไปนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งกด skill หนึ่งนะครับ รอให้ ulti ไอ้จรวดมันยิงตุ้มตุ้มตุ้มหายไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกด skill หนึ่งนะครับ มันจะได้เป็นยิงจรวด2ทีนะครับ เข้าใจป่ะแล้วก็ skill สองนะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบเหวี่ยงเขาเรียกเหวี่ยงนะเหวี่ยงไอ้ด้ามที่มันถืออ่ะเราสามารถเดินไปนะครับ เดินแล้วก็เหวี่ยงได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องหยุดอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ฮีโร่ตรงนี้นะครับกล้าพูดเลยนะครับ ว่า skill มันอาจจะเบานะครับ แต่ว่า skill ผมว่านะครับ มันก็ ป่วนได้ดีอ่ะแล้วก็ตอดเลือดได้ดีด้วย แล้วก็ถ้าหลังๆนะครับ ผมว่าถ้าเราเกิดอย่างเงี้ยเราก็ ผมว่ามันน่าโหดว่ะผมกล้าพูดเลย ถ้าคนเล่นจริงๆอ่ะผมมั่นใจเลยว่าหนึ่งป่วนดีแน่นอนนะครับสองนะครับ ulti แม่งนะครับ มีแบบยิงจรวดตุ้ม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 สองอันนะครับ แล้ว สามนะครับ ก็คือเล่นมันนะครับ เล่นมันแน่นอนนะครับ แล้วก็สี่นะครับ ก็คือฮีโร่ตัวสวยนะครับห้านะครับ มี skill ต่อสู้ teleport มาใหม่นะครับ สามารถ teleport เข้าป้อมหรือเข้า creep เราก็ได้นะครับ แต่ไม่สามารถ teleport เข้า creep มันได้นะครับ ต้องเข้า creep เราเท่านั้นนะครับ ก็เหมือนใน HoN เลยนะครับสำหรับ skill ใหม่ที่มันเข้ามานะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมหวังว่าเพื่อนๆอาจจะตัดสินใจกันได้นะครับ ว่า จะซื้อดีหรือไม่ดีนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ